ครับก็สวัสดีต้นเที่ยงเนาะพี่น้องลุงทองก็ได้ลงมา หน้าอีกครั้งหนึ่งลุงทองมาเอาไอ้ด่างตูงเนาะพี่น้องเนาะเขาเอื่นด่างตูงเนาะ ด่างตูง ลุงทองก็ลองเอามาตูงเบิ่งครับผมน้ำไหลบ่ค่อยแห้งดอกพี่น้องนี่ นะครับหามี ปลาซิวเนาะพี่น้องหามีปลาซิว พอได้ไปหมกเนาะครับผม ลุงทองก็ใส่ เสร็จแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องนี่ ตรงหน่อยๆเนาะครับผม ไหลลงไปงานนั่นแหละครับพี่น้องน้ำก็บ่ค่อยแห้งแล้วครับผม เนาะ ใส่ไว้ดักไว้เบิ้งเพื่อ หาเพื่อนได้มกเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลง กันมีฝนตกมากอะเดี๋ยวลุงทองก็จะมาอัปเดตให้เบิ้งอีกครั้งหนึ่งครับผม นะครับผม ลุงทองก็ได้ดักไว้แล้ว นะครับผมหาได้ทอดได้มกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ายโมงเพิ่นก็ลงจังซี่ก็มีเนาะครับผม แล้วแต่โอกาสของเพื่อนเนาะปลาซิว นี่ก็คือเขา ก็ขอ115เด้อพี่น้องเด้อนี่ลุงทอง ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งดู นะครับนี่ก็ต้นเพิ่นก็ก้มแล้วพี่น้องก้มแล้วเนาะครับผม ก้มแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ก้มแล้วครับผมต้นแข็งแรงดีพี่น้องนี่ เขาต้นแข็งแรงดีแฮง นะครับผม ความสูงก็อยู่ที่เมตรหนึ่งนี่แหละพี่น้องความสูงของเพื่อนเนาะ ลุงทองก็นั่งอยู่บนคะนานะครับผม ก็ สวยงามอยู่พี่น้องเนาะครับผมหญ้าดอกขาวก็หลายอยู่พี่น้องกับบ่เป็นหยังเนาะครับเดี๋ยวเพิ่นก็แห้งเหี่ยวตายไปเองเนาะครับผม หญ้าดอกขาวเป็นอาหารให้นกเนาะพี่น้อง <laughs> นกเพิ่นก็มากินเม็ดหญ้าดีๆพี่น้องนี่ เนาะครับผมนี่ก็คือภาพรวมๆในหน้าเขาของลุงทองเนาะ ครับผมกับพ่อได้เจ็บได้เกี่ยวอยู่พี่น้อง นะครับผมสำหรับไอ้ฝั่งตะวันตกของบ้านลุงทองเนาะ อ่ะกะพอๆกันซ้ำนี่แหละครับผม จังไดกะอย่าลืมกด ฝากกดติดตาม กับช่องลุงทองช่องหน่อยๆน้ำในด้วยครับเด้อ พอมีกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ